บทที่ 298 เมื่อฝุ่นจางลง ในหลุมนั้นอวี่เหวินจื้อโดนเย่เย่ซัดจนล้มบาดเจ็บหนัก แต่เทียบกับบาดแผลทางกายแล้วบาดแผลทางใจของอวี่เหวินจื้อนั้นสาหัสยิ่งกว่า อย่างไรก็ตามเมื่อเย่เย่ได้ตามเข้ามาถึงตัว อวี่เหวินจื้อก็ไม่สนอาการบาดเจ็บของตัวเองต่อไปหลังจากที่ลุกขึ้นมาได้ก็ได้รีบเหาะเข้าไปหมายจะท้าชนกับเย่เย่อีกครั้งในทันที บังอาจมาทำให้ข้าบาดเจ็บซะได้อย่าอยู่เลย ใบหน้าของเขาดุดันเยี่ยงสัตว์ป่าที่กำลังเกรี้ยวกราด ในเวลานี้เขาเสียสติไปแล้ว มาเลย เย่เย่จ้องมองอย่างเยือกเย็นก่อนจะพุ่งเข้าหาอวี่เหวินจื้ออย่างรวดเร็วเขารวบรวมปราณมังกรไว้ที่หมัดขวาแล้วซัดเข้าใส่อวี่เหวินจื้ออีกครั้ง ด้วยความเร็วที่เร็วยิ่งกว่าพวกศิษย์ทันสวรรค์บวกกับการที่อวีเหวินจื้อรีบเหาะเข้ามาหาเขาด้วย ทั้งสองคนจึงแทบจะปะทะกันในทันทีหมัดของเย่เย่ปะทะเข้ากับหมัดของอวี่เหวินจื้อตรงๆแม้ว่าทั้งคู่ต่างใช้พลังเต็มที่แต่เพราะอวี่เหวินจื้อนั้นบาดเจ็บหนักในขณะที่เย่เย่ที่เตรียมตัวมานานนั้นสภาพพร้อมเต็มที่ จึงเป็นอีกครั้งที่อวี่เหวินจื้อถูกเย่เย่ซัดเข้าไปเต็มๆตูม ฝุ่นและควันคลักคลุ้งลอยขึ้นเต็มฟ้าราวกับกำลังมีพายุทรายพัดผ่าน เมื่อเห็นเช่นนี้เหล่าศิษย์ทันสวรรค์ที่เพิ่งจะมาถึงก็ได้ยิ่งกระวนกระวายและรีบเข้าไปโจมตีเย่เย่อย่างไม่ลังเล เย่เย่หยุดเดี๋ยวนี้นะ ตอนนี้เจ้าไม่มีทางหนีรอดแล้วยอมให้จับแต่โดยดี ยอมแพ้ซะตอนนี้ก่อนที่ร่างจะเหลือไม่ครบ 32 เหล่าศิษย์ทันสวรรค์ทั้ง7เข้าจู่โจมเย่เย่อย่างพร้อมเพรียงกัน ซึ่งทำให้พวกเขามั่นใจมากขึ้น ถึงแม้ว่าพวกเขาจะได้เห็นอวี่เหวินจื้อนั้นถูกเย่เย่กำราบลงได้ แต่พวกเขาก็คิดว่าเย่เย่เองน่าจะได้รับผลกระทบจากการต่อสู้ไปไม่มากก็น้อย ซึ่งต่อให้พวกเขาทั้ง7อาจจะต้องบาดเจ็บถึงตายจากการเข้ารุมเย่เย่แต่ตราบเท่าที่พวกเขาสามารถจัดการกับเย่เย่อย่างราบคาบได้ยัง จะมีใครกล้าที่จะแข่งข้อกับทันสวรรค์อีก แต่ทว่าในขณะที่พวกเขาพุ่งเข้ามาถึงต่อหน้าเย่เย่และเตรียมจะโจมตีหมายจะสังหารเย่เย่ให้ถึงตาย แสงสีน้ำเงินก็ก่อตัวขึ้นเบื้องหน้าของเหล่าศิษย์ทันสวรรค์หนาวเย็นสุดขั้ว แล้วเหยียนลี่หยางก็ได้เคลื่อนเขาถือโอกาสในตอนที่เหล่าศิษย์ทันสวรรค์กำลังหันเหความสนใจไปทางเย่เย่อยู่นั้น ก็ได้ระเบิดไม้ตายของเขาออกมาและแช่แข็งเหล่าศิษย์ทันสวรรค์ที่อยู่ตรงหน้าเขาในทันที ยังไม่จบแค่นั้นเหยียนลี่หยางพุ่งเข้าไปหาศิษย์ทันสวรรค์ในขณะที่ยังใช้วิชาอยู่จนมาถึงด้านหน้าของเหล่าศิษย์ทันสวรรค์ราวกับสายฟ้าและซัดเข้าไปทันที เพลงร่างของศิษย์ทันสวรรค์คนหนึ่งที่เพิ่งถูกแช่แข็งจนกลายเป็นประติมากรรมน้ำแข็งไปนั้นก็ได้แตกกระจายเป็นเศษเล็กเศษน้อยในทันทีและตกลงจากฟ้าราวกับก้อนกรวด เมื่อเห็นเช่นนี้เหล่าศิษย์ทันสวรรค์ที่เหลือก็ได้หยุดนิ่งและมองไปที่เหยียนลี่หยางอย่างหวาดกลัวแม้พวกเขาจะรู้มานานแล้วว่าพลังของเหยียนลี่หยางแข็งแกร่งไม่น้อยเลยทีเดียวแม้ในตอนที่เขาอยู่ในระดับสูงสุดของจอมเทพเขาก็สามารถต่อกรกับไข่งอเงินที่อยู่ในระดับสูงสุดของราชันเทพได้แต่ภาพที่อยู่ต่อหน้าพวกเขาในเวลานี้นั้นมันเหนือกว่าที่พวกเขาคาดคิดยิ่งนัก อย่างที่รู้กันดีว่าวรยุทธ์ของศิษย์ทันสวรรค์ที่เพิ่งถูกเหยียนลี่หอยังลงมือฆ่าไปนั้นใกล้เคียงกับระดับสูงสุดของราชันเทพแล้วต่อให้ถูกเหยียนลี่หยางโจมตีอย่างไม่ทันตั้งตัวก็ตามการตายในชั่วพริบตาเช่นนี้เป็นเรื่องที่เหล่าศิษย์ทันสวรรค์ยากจะทำใจยอมรับได้ อาศัยโอกาสที่พวกนั้นกำลังตื่นตระหนก ดวงตาของเย่เย่ก็ได้ปรากฏแววตาดุดันตัวเขาไม่ได้สนใจพวกศิษย์ทันสวรรค์ที่เข้ามาหาเขาเลยแม้แต่น้อยเขารีบพุ่งเข้าไปหาอวี่เหวินจื้อที่อยู่ในหลุมลึกอย่างเต็มกำลัง ตายซะเถอะ สีหน้าของเขานั้นหนักแน่นมากราวกับเขามองเห็นรุ่งสางยามที่ทันสวรรค์ถูกกำจัดหมดแล้วทำให้พลังใจของเขาสูงยิ่งขึ้นกว่าเดิม ในหลุมนั้นอวี่เหวินจื้อที่ถูกเย่เย่ซัดจนอ่วมนั้นก็ได้กระอักเลือดอีก คราในที่สุดก็เริ่มแสดงความกลัวออกมาผ่านในตาของเขาตลอดหลายปีที่ผ่านมาตัวเขาไม่เคยรู้สึกว่าความตายนั้นคืบคลานเข้ามาใกล้เขาถึงเพียงนี้ในเวลานี้เขาไม่ห่วงเรื่องหน้าตาของตัวเองอีกต่อไปแล้วเมื่อเย่เย่พุ่งเข้ามาหาเขาอย่างเต็มกำลังนั้นก็ได้รีบตะโกนเรียกเหล่าศิษย์ทันสวรรค์ที่อยู่กลางอากาศเจ้าพวกบ้า มัวทำอะไรกันอยู่รีบหยุดมันไว้สิเหล่าศิษย์ทันสวรรค์ที่กำลังตื่นตระหนกกับเหยียนลี่หยางก็ได้ สติอีกครั้งว่าอะไรสำคัญกว่าพวกเขารีบไล่ตามเย่เย่อย่างร้อนรนโดยหวังว่าจะหยุดเย่เย่ได้ทันก่อนที่อวี่เหวินจื้อจะถูกฆ่าเสียก่อน แต่ทว่าความเร็วของเย่เย่นั้นเหนือกว่าเหล่าศิษย์ทันสวรรค์และความตั้งใจแน่วแน่ที่จะสังหารอวี่เหวินจื้อให้ได้เย่เย่ก็ได้ทะยานเข้าถึงตัวของอวี่เหวินจื้อก่อนที่เหล่าศิษย์ทันสวรรค์จะตามมาทัน ไปให้พ้นภายใต้แรงกดดันจากความโกรธและความกลัวอวี่เหวินจื้อก็ระเบิดพลังที่แข็งแกร่งที่สุดของเขาออกมาและแสดงพลังมหาตะวันเจิดจ้าเข้าใส่เย่เย่ที่กำลังพุ่งลงมาจากฟ้าทันที ตมภายในหลุมลึกนั้นอุณหภูมิก็ได้สูงขึ้นอย่างน่ากลัวในทันทีผืนดินรอบๆตัวอวี่เหวินจื้อนั้นก็ได้กลายเป็นแมกมาในชั่วพริบตาทำให้ดูน่าขนลุกนักเมื่อเขาหันฝ่ามือไปหาเย่เย่ฝ่ามือขวาของเขาก็ได้ยอมไปด้วยสีเหลืองทองเช่นเดียวกับพระอรหันต์ทองคำและแผ่พลังที่ราวกับจะทำลายโลกนี้ออกมา อวี่เหวินจื้อนั้นไม่ได้หวังผลที่จะสร้างความเสียหายให้กับเย่เย่อย่างจริงจังเพียงแต่หวังว่าจะสามารถถ่วงเวลาออกไปเพื่อให้เหล่าศิษย์ทันสวรรค์เข้ามาช่วยเหลือได้ทันท่วงทีขอเพียงเหล่าศิษย์ทันสวรรค์ปกป้องพวกเขาได้ทันเวลาแม้ว่าพวกเขาจะต้องถอยตัวจากเมืองหลิงเฉิงเป็นการชั่วคราวอวี่เหวินจื้อก็ยังคงมั่นใจว่าเย่เย่ไม่สามารถหลบหนีจากเงื้อมมือของเขาได้แน่ แต่ทว่ามีหรือที่เย่เย่จะปล่อยโอกาสครั้งเดียวในชีวิตนี้หลุดมือไปได้เมื่ออวี่เหวินจื้อใช้ท่าตะวันเจิดจ้าเย่เย่เองก็ใช้วิชาดาวเทียนถังหนาวสุดขั้วเข้ามาหักล้างพลังของอีกฝ่ายปีกทั้งสองด้านหลังของเย่เย่โบกสะบัดอย่างรวดเร็วผืนดินรอบๆที่กลายเป็นแมกมาก็ได้จับตัวเป็นน้ำแข็งในทันทีเกิดเป็นหมอกหนาปกคลุมไปทั้งหลุมนั้นราวกับพวกเขากำลังอยู่ในพื้นที่ที่ทั้งร้อนจัดและเย็นจัดพร้อมๆกัน เย่เย่นั้นรู้ดีว่าตัวเขาไม่สามารถจัดการกับอวี่เหวินจื้อได้อย่างเด็ดขาดด้วยวรยุทธ์นี้ของเขาเพียงอย่างเดียวได้ดังนั้นเมื่อเขาใช้วิชาดาวเทียนกังหนาวสุดขั้วมาเพื่อตอบโต้การสวนกลับของอวี่เหวินจื้อนั้นเย่เย่กัดฟันเร่งพลังสูงสุดของเกราะสวรรค์นภาทมิฬอีกครั้งเขายื่นมือไปข้างหน้าไปหาตัวของอวี่เหวินจื้อและปลดปล่อยลำแสงดาวยี่เข่งที่รุนแรงที่สุดออกมา จบกันแค่นี้แหละเมื่อฝ่ามือของเย่เย่กับอวี่เหวินจื้อเผชิญหน้ากันแล้วลำแสงสีม่วงก็พุ่งออกมาจากฝ่ามือของเย่เย่ อะไรกันอวี่เหวินจื้อคำรามอย่างเจ็บปวดฝ่ามือทองคำของเขาถูกละลายด้วยแสงสีม่วงจากนั้นร่างของเขาก็ถูกห่อหุ้มด้วยแสงสีม่วงนั้นก่อนจะหายไปกับอากาศธาตุอย่างสมบูรณ์ ตูมพื้นพสุธาแอร์ตกออกและถล่มทลายตอนแรกหลุมนั้นไม่ได้ลึกมากนักแต่พอถูกทำลายด้วยลำแสงสีม่วงแล้วก็ได้กลายเป็นหลุมลึกที่มองไม่เห็นก้นบ่อ หมอกกระจายตัวออกควันสลายหายไปแม้แต่แสงตะวันก็มิอาจส่องลงมาบนพื้นได้ราวกับแผ่นดินต้องสาปที่โลกนี้ไม่ต้องการ ฟิลเย่เย่เหาะขึ้นมาจากพื้นด้วยสีหน้าเย็นชา และในตาของเขากวาดมองไปยังเหล่าศิษย์ทันสวรรค์อย่างเย็นเยือก ทั่วทั้งบริเวณนั้นเงียบสนิทมีเพียงเสียงสายลมพัดก้อง จากเสียงครวญครางเมื่อสักครู่ที่ดังมาจากด้านล่างสุดของพื้นดิน เหล่าศิษย์ทันสวรรค์ที่เหลืออีก6คนพอจะคาดเดาได้ว่าเกิดอะไรขึ้น จากแผนการที่คิดจะลงไปช่วยอวี่เหวินจื้อที่ด้านล่างนั้นดูจะไม่ไหวเสีย แล้วพวกเขาต่างมองไปทางเย่เย่ด้วยความรู้สึกไม่เชื่อสายตาตัวเอง รวมไปถึงหวาดกลัว หากแต่ลืมไปว่าไม่ใช่แค่เย่เย่คนเดียวที่กำลังจับจ้องมาทางพวก เขา ขณะที่เหล่าศิษย์ทันสวรรค์ทั้ง6กำลังพุ่งความสนใจไปทางเย่เย่เหยียนลี่หยางที่ถนัดงานเก็บกวาดก็สบโอกาสและเข้าจู่โจมศิษย์ทันสวรรค์ที่อยู่ใกล้เขาที่สุดอย่างรวดเร็ว ตูม ลำแสงสีฟ้าปรากฏขึ้นอีกครั้งศิษย์ทันสวรรค์ที่อยู่ใกล้ตัวเขาก็กลายเป็นรูปปั้นน้ำแข็งและถูกโจมตีซ้ำ ทันใดนั้นร่างของชายผู้นั้นก็แตกกระจายเป็นเศษน้ำแข็งกระเด็นเกลื่อนพื้น เพลง กว่าจะรู้ตัวว่าเกิดอะไรขึ้นก็ตอนที่เสียงของน้ำแข็งแตกกระจาย กระทบเข้ามาในหูทุกคนต่างหน้าถอดสีหมดกำลังใจจะต่อสู้อีกต่อไป และต่างหลบหนีกระจัดกระจายไปคนละทิศคนละทาง แต่เย่เย่ตั้งใจไว้แล้วว่าจะไม่ให้ใครหนีรอดจากที่นี่ไปได้ เมื่อเหล่าศิษย์ทันสวรรค์เริ่มหนีไปคนละทางนั้น ตัวเขาก็รีบดึงพลังของวิญญาณมังกรไว้ที่ขาเพื่อไล่ตามทันที มาช่วยกันอย่าให้หลุดไปได้สักคน เย่เย่รู้แก่ใจว่าถ้าหากปล่อยให้พวกศิษย์ทันสวรรค์หนีรอดไปได้ แม้แต่คนเดียวจะเกิดอะไรขึ้นตามมา เขาตะโกนบอกเหยียนลี่หยาง ด้วยน้ำเสียงเคร่งเครียดระหว่างที่กำลังไล่ตามศัตรูไป ไม่ต้องกังวลข้ารู้ดีอยู่แล้ว ก่อนที่เย่เย่จะตะโกนบอกเหยียนลี่หยางก็ออกติดตามเหล่าศิษย์ทันสวรรค์เขาก็ได้ออกตัวไปก่อนแล้วโดยมีแสงปรากฏอยู่ในดวงตาของเขาเขาให้คำสาบานว่าจะช่วยเหลือเย่เย่กำจัดเหล่าศิษย์ทันสวรรค์ทั้งหมดเพื่อไม่ให้เป็นปัญหาในภายภาคหน้าจากตอนแรกที่เป็นการทำลายล้างอยู่ฝ่ายเดียว จนในท้ายที่สุดก็ยังคงเป็นการทำลายล้างอยู่ฝ่ายเดียวเช่นกัน หากแต่ว่าบทของเย่เย่และเหล่าศิษย์ทันสวรรค์นั้นกลับตาลปัตรกันนิดหน่อย เหล่าศิษย์ทันสวรรค์ที่มายังหลิงเฉิงหมายจะบดขยี้อีกฝ่ายนั้น ในเวลานี้ต่างพากันวิ่งหนีเอาตัวรอดซึ่งก็ไม่ได้ต่างจากตอนแรกเท่าไหร่นัก อย่างไรก็ตามแม้ว่าพวกเขาจะขึ้นไปถึงระดับของราชันเทพแล้ว และแถมในจำนวนนั้นมี1หรือ2คนที่แข็งแกร่งถึงระดับสูงสุดของราชันเทพด้วยซ้ำแต่เมื่อเย่เย่ปลดปล่อยปราณมังกรของเขารวมถึงพลังของเกราะสวรรค์นภาทมิฬออกมาแล้วศิษย์ทันสวรรค์ที่เหลืออีก5คนต่างก็ถูกเย่เย่และเหยียนลี่หยางไล่จัดการทีละคนทีละคน ถึงตรงนี้ทันสวรรค์ผู้ที่เก่งกาจที่สุดในราชวงศ์ชางหลางก็ได้ถูกจัดการจนหมดสิ้นและยุคสมัยของพวกเขาก็ได้สิ้นสุดลง คอรีน หลังการตายของงอวี่เหวินจื้อเขาเสวียนคงซานก็ได้พังทลายลงราวกับรับรู้ได้ถึงการสิ้นสุดของสำนักทันสวรรค์ในราชวงศ์ชางหลางภูเขาทั้งลูกในที่สุดก็พังทลายลงมายังเมืองหลิงเฉิง ครีนนนนนก้อนหินนับไม่ถ้วนร่วงลงมาจากภูเขาที่พังทลายจนทำให้เกิดหลุมจำนวนมากภายในหลิงเฉิงที่อยู่เบื้องล่างบางคนที่หนีไม่ทันต่างก็บาดเจ็บไม่ก็ถูกก้อนหินที่หล่นลงมาทับจนตาย เย่เย่เมื่อเห็นเมืองหลิงเฉิงกำลังจะถูกภูเขาทั้งลูกถล่มลงมาใส่ก็รีบพุ่งเข้าไปหยุดภูเขาเอาไว้ขณะเดียวกันก็รวบรวมปราณมังกรไว้ที่ร่างกายและมือขวากำหมัดแน่นและชกไปที่ภูเขาทั้งลูกตรงๆบ้ามอเสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหวและภูเขาทั้งลูกก็ถูกซัดกระเด็นโดยฝีมือของเย่เย่ ตูมตูมตูมก้อนหินที่ตกลงมาเองก็ถูกจัดการออกไปโดยเหล่ายอดฝีมือที่เหาะออกมาจากเมืองหลิงเฉิงเสียงดังราวกับประทัดซึ่งคล้ายกับเสียงแห่งความสุข บทที่ 299 อำนาจปกครองสูงสุด หนีเร็ว รีบไปเร็วก่อนที่จะสายเกินไป ท้องฟ้าผันแปรยุคสมัยของทันสวรรค์สิ้นสุดแล้ว วิ่ง ในเมืองหลิงเฉิงยอดฝีมือกองทัพหลวงที่ตอนแรกตั้งใจจะเข้ามา นองเลือดในเมืองนั้นก็ได้ลืมตาตื่นขึ้น พวกเขาฉวยโอกาสที่เหล่ายอดฝีมือในเมืองกำลังจัดการเก็บกวาดเศษหินเศษดินรอบๆแอบหนีตาย ออกไปหนีไปให้ไกลจากหลิงเฉิงที่สุดเท่าที่จะหนีไปได้ยิ่งดี แม้ว่าตอนนี้พวกระดับจอมเทพและเทพอสูรเหล่านี้จะไม่รู้ว่าควรจะทำอย่างไรต่อไปแต่พวกเขารู้ว่าจะเจออะไรถ้ายังอยู่ในเมืองหลิงเฉิง ต่อไปต่อให้ชาวเมืองหลิงเฉิงรวมตัวกันก็ไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่ แต่ถ้าหากเย่เย่กับเหยียนลี่หยางกลับมาเมื่อไหร่ พวกเขาคงไม่รอดแน่ และโดยไม่ต้องมีคำสั่งใดๆเหล่าจอมเทพและเทพอสูรเหล่านี้ ต่างพากันหลบหนีออกจากเมืองหลิงเฉิง นี่เป็นครั้งแรกที่ใบหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและไม่อยากเชื่อในสิ่งที่เกิดขึ้น จะหนีไปไหน อยู่เฉยๆรอรับความตายเสียดีๆ คิดจะมาก็มาคิดจะไปก็ไปมันจะง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ ในบรรดาเหล่ากองทัพอี้เหรินสามพี่น้องตระกูลถงที่เห็นการเคลื่อนไหวของพวกยอดฝีมือกองทัพหลวงแล้ว จึงได้รีบไล่ตามไป ในทันที ในการต่อสู้กับทันสวรรค์เมื่อสักครู่นั้น แม้ว่าเหล่ายอดฝีมือของกองทัพอี้เหรินนั้นพร้อมจะสละชีวิตได้ทุกเมื่อ แต่พวกเขาก็ยังมีความสามารถไม่มากพอที่จะร่วมการต่อสู้นี้ได้ตั้งแต่ต้นจนจบ สามพี่น้องตระกูลถงที่ไม่เคยเจอการต่อสู้ที่หนักหน่วงขนาดนี้นับจากตั้งแต่ตอนที่ได้เลื่อนขึ้นมาถึงระดับจอมเทพ จึงได้เหมือนมีไปสุมอยู่ในหัวใจของพวกเขา ขณะเดียวกันเมื่อเห็นพวกยอดฝีมือกองทัพหลวงเคลื่อนพลออกไป นั้นสามพี่น้องตระกูลถงก็ราวกับถูกจุดระเบิด พวกเขานั้นไม่ลังเลที่จะรีบไล่ตามไปทันที ฆ่ามัน ให้พวกมันได้ชดใช้อย่างสาสม อย่าให้มีพวกสุนัขรับใช้เหลือรอดไปได้ แม้พวกกองทัพอี้เหรินที่เหลือจะไม่แข็งแกร่งเท่าสามพี่น้อง แต่พลังใจของพวกเขาไม่ด้อยไปกว่าทั้งสามเลย ภายใต้การนำของไปซี จางเหวินและคนอื่นๆในกลุ่มกองทัพอี้เหรินก็ได้ไล่ตามพวกยอดฝีมือกองทัพหลวงไปอย่างดุดัน ในขณะนี้ทิศทางการรบกำลังเป็นใจให้กับฝั่งเมือง หลิงเฉิงและเหล่ายอดฝีมือกองทัพหลวงเองก็หมดกำลังใจที่จะต่อสู้ไปแล้วด้วย นอกจากนี้พวกเขายังมีเย่เย่และเหยียนลี่หยางผู้ที่เก่งกาจที่สุดทั้งสองคนอยู่ด้วยด้วยเหตุนี้ต่อให้ต้องเผชิญหน้ากับระดับจอมเทพและเทพอสูรที่แข็งแกร่งกว่าพวกเขามากนัก กองทัพอี้เหรินเหล่านี้ก็ไม่ลังเลที่จะไล่ตามพวกยอดฝีมือกองทัพหลวงไปแม้แต่น้อย บนท้องฟ้าเย่เย่และเหยียนลี่หยางที่เพิ่งจะกลับมาหลังจากสังหารเหล่ายอดฝีมือแห่งทันสวรรค์ไปแล้วนั้น ก็ได้เห็นถึงความกล้าหาญของเหล่ากองทัพอี้เหรินแต่พวกเขาก็ไม่เพิกเฉยแต่อย่างใดทั้งสองมองหน้ากันจากนั้นเหยียนลี่หยางก็เหาะตรงเข้าไปหากลุ่มกองทัพอี้เหริน พอเถอะอย่าไล่ตามเจ้าพวกโจรกระจอกนั่นต่อไปเลย เหยียนลี่หยางยื่นมือเข้าไปห้ามเหล่ากองทัพอี้เหรินไม่ให้ไล่ตามไป ซึ่งก็ทำให้สามพี่น้องตระกูลถงและคนอื่นๆหยุดชะงักนายท่าน พวกสุนัขรับใช้พวกนั้นเกือบจะทำลายเมืองหลิงเฉิงแล้วทำไมท่านไม่ฆ่าพวกมันเสียตอนนี้ แม้ถึงซานจะหยุดทันทีที่เหยียนลี่หยางบอก แต่ในตาของเขายังแสดงความสับสนไม่ใช่เพียงแค่เขาแต่คนอื่นๆในกองทัพอี้เหรินเองก็มองไปที่เหยียนลี่หยางอย่างสงสัย รอฟังคำอธิบายจากเขา แม้ว่าทันสวรรค์จะถูกทำลายแล้ว แต่ใช่ว่าราชวงศ์ชางหลางจะยอมสงบศึกกับเราหากไม่ระวังให้ดีความวุ่นวายครั้งใหม่อาจจะตามมา ครั้งนี้เราต้องไตร่ตรองอย่างถี่ถ้วน เหยียนลี่หยางกวาดตามองเหล่ากองทัพอี้เหรินพลางอธิบายให้พวกเขาฟังอย่างเคร่งขรึม เหล่ากองทัพอี้เหรินนั้นยังคงไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นักแต่ก็ไม่ได้ติดใจอะไรแล้วทั้งหมดก็เดินทางกลับเมืองหลิงเฉิงตามคำสั่งของเหยียนลี่หยาง ในเวลานี้นอกจากเหล่ากองทัพอี้เหรินที่เพิ่งกลับมาพร้อมกับเหยียนลี่หยางแล้วเหล่ายอดฝีมือที่เฝ้ารออยู่ในหอการค้าใบหยกต่างก็มีท่าทีตื่นเต้น ดูเหมือนว่าในเวลานี้พวกเขานั้นรู้บทสรุปของสงครามในครั้งนี้แล้ว และในตาของพวกเขาต่างก็แสดงความปีติออกมา ชนะแล้ว พวกเราชนะแล้ว หอการค้าใบหยกจงเจริญท่านประธานจงเจริญ ประมุขหอการค้าใบหยกไร้เทียมทาน ประมุขหอการค้าใบหยกสุดยอด เสียงเชียร์ดังลั่นมาจากห้องโถงในหอการค้าใบหยก ผู้คนต่างแสดงความโล่งใจออกมาในทันทีบรรยากาศรอบๆก็ได้ค่อยๆเปลี่ยนไปเป็นงานฉอลองอันอบอุ่น แม้ว่าเหล่าสมาชิกอาวุโสของหอการค้าใบหยกอย่าง สวีซือเจีย เจิ้งซี่และซูเหลียนอยู่นั้นจะไม่ได้ปฏิบัติตัวเหมือนศิษย์ทั่วไป แต่สีหน้าพวกเขาก็แสดงความยินดีหลังจากได้รับชัยชนะ เหล่าศิษย์รุ่นเยาว์อย่างเฉินเซียนและคนอื่นๆเองต่างก็ทนไม่ไหวและแสดงความดีใจเฉกเช่นเดียวกับเหล่าศิษย์ทั่วไปทำให้หอการค้าใบหยกเต็มไปด้วยบรรยากาศเฉลิมฉลองกันอย่างคึกคัก เก็บกวาดพื้นที่ให้เรียบร้อย บูรณะเมืองหลิงเฉิงขึ้นใหม่และวางกำลังหลักไว้ทั่วภูมิภาคตะวันตกเฉียงใต้ พวกเรายังมีงานต้องทำอีกเยอะ อย่าเพิ่งดีใจไป หลังจากปล่อยให้เหล่าศิษย์คลายความกังวลออกมาแล้ว เย่เย่ก็ได้พูดขึ้นด้วยน้ำเสียงขึงขัง น้อมรับคำสั่ง เหล่าศิษย์ทั้งหมดของหอการค้าใบหยกและเหล่ากองทัพอี้เหรีน หลังจากที่ได้รับคำสั่งจากเย่เย่ก็ได้รีบปฏิบัติการกันทันที บรรยากาศแห่งความยินดีปรีดาจึงต้องหยุดลง แม้ว่าเหล่าศิษย์ของหอการค้าใบหยกจะเคยเป็นปฏิปักษ์กับเย่เย่ขนาดไหนแต่ในเวลานี้ลึกๆแล้วทุกคนต่างยอมรับในความแข็งแกร่งของเย่เย่และไม่มีใครกล้าขัดขืนคำสั่งของเย่เย่อีก เหล่ากองทัพอี้เหรินยิ่งเชื่อฟังเย่เย่มากกว่าใคร แม้การฟื้นฟูหอการค้าใบหยกจะไม่ใช่ความรับผิดชอบของพวกเขา แต่เหล่ากองทัพอี้เหรินนั้นจะไม่ลังเลที่จะปฏิบัติตามคำสั่งของเย่เย่เลยแม้แต่น้อย ดีมาก เย่เย่พยักหน้าอย่างชื่นใจหลังจากได้เห็นบรรยากาศรอบๆ แต่หลังจากนั้นสีหน้าของเขาก็ดูอิดโรยอย่างเห็นได้ชัด เขาได้หันกลับไปและกลับไปที่ห้องพักปล่อยหน้าที่ที่เหลือให้เป็นหน้าที่ของสอวี่ซือเจีย และซูเหลียนอยู่กับคนอื่นเป็นคนจัดการต่อเหยียนลี่หยางไม่ได้บาดเจ็บหนักเท่าเย่เย่จึงไม่ต้องรีบกลับไปรักษาตัวแต่อยู่คอยชี้นำเหล่ากองทัพอี้เหรินให้ร่วมมือกับคนของหอการค้าใบหยกเพื่อทำการบูรณะเมืองหลิงเฉิงและภูมิภาคตะวันตกเฉียงใต้ทั้งหมด และด้วยการที่ยอดฝีมือระดับราชันเทพอย่างเหยียนลี่หยางเป็นคนคุมบังเหียนแล้วเหล่าศิษย์แห่งหอการค้าใบหยกและกองทัพอี้เหรินก็ได้มีความมั่นใจมากขึ้นและไม่หวั่นใจกับการตอบโต้ของเหล่ายอดฝีมือกองทัพหลวงอีกต่อไปจากนั้นก็เริ่มมุ่งมั่นกับการทำงานภายใต้การให้คำแนะนำของเหยียนลี่หยางและเหล่าศิษย์อาวุโสของหอการค้าใบหยก อีกด้านหนึ่งผู้คนจากทางตะวันตกเฉียงใต้ของหลิงเฉิงที่เพิ่งจะหนีออกมา เมื่อได้เห็นการกราบเหล่าทันสวรรค์ของเย่เย่และเหยียนลี่หอยังกับตาเหมือนกับมีคลื่นลูกใหญ่ถาโถมเข้ามาในหัวใจสถานการณ์สิ้นหวังที่พวกเขาคิดว่าอาจจะต้องตายแล้วก็ได้กลับตาลปัตรทันควันบรรยากาศของผู้คนในภูมิภาคตะวันตกเฉียงใต้ตอนนี้ต่างสับสนแม้พวกเขาจะได้รับความเสียหายอย่างใหญ่หลวงเพราะเย่เย่เป็นต้นเหตุแต่พอได้เห็นเย่เย่สังหารอวี่เหวินจื้อด้วยตัวเองและทำลายเขาเสวียนคงซานได้แล้วผู้คนต่างก็รู้สึกภาคภูมิใจอย่างยิ่ง ภูมิภาคตะวันตกเฉียงใต้จงเจริญ หอการค้าใบหยกไร้เทียมทาน ในที่สุดพวกเราก็รอดแล้ว ขณะเดียวกันกับที่บรรยากาศของฝั่งศิษย์ของหอการค้าใบหยก และเหล่ากองทัพอี้เหรินเริ่มซาลงแล้ว งานฉลองของผู้คนจากภูมิภาคตะวันตกเฉียงใต้นั้นเพิ่งจะเริ่มขึ้น แม้พวกเขาจะสูญเสียญาติพี่น้องไป จากหายนะครั้งนี้ แต่พวกเขาก็ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงทางประวัติศาสตร์ครั้งใหญ่ของแผ่นดินชางหลาง ความตื่นเต้นของพวกเขานั้นไม่น้อยกว่าศิษย์ของหอการค้าใบหยกและเหล่ากองทัพอี้เหรินเลย แม้แต่น้อย เพราะว่าเมื่อเทียบกับพื้นที่อื่นๆของแผ่นดินชางหลางแล้วแม้ภูมิภาคตะวันตกเฉียงใต้ของพวกเขาจะได้รับความเสียหายมากที่สุด แต่ผลลัพธ์จากการผงาดขึ้นมาของหอการค้าใบหยกนั้นยิ่งใหญ่ที่สุด กองกำลังต่างๆในภูมิภาคตะวันตกเฉียงใต้ที่ถูกผลักดันจนต้องหลบหนีออกไปตัดสินใจที่จะทำทุกทางที่จะกลับมาอยู่ในเมืองหลิงเฉิงหลังจากได้เห็นการล่มสลายของทันสวรรค์มีเพียงจำนวนนิดหน่อยเท่านั้นที่ไม่อยากจะข้องเกี่ยวกับทางโลกอีกต่อไปและตัดสินใจเดินทางกลับบ้านเกิดของตน ความวุ่นวายที่พัดผ่านเข้ามาในเมืองหลิงเฉิงได้สลายไปจนหมดสิ้น แม้หอการค้าใบหยกจะไม่ได้มีประกาศใดๆ แต่ผู้คนจากภูมิภาคตะวันตกเฉียงใต้ก็ยังไม่กล้าที่จะเคลื่อนไหวมากกว่านี้ ความแข็งแกร่งของเย่เย่นั้นมากมายนักมากจนพวกเขาหวาดกลัว ไม่มีใครกล้าที่จะย่างเท้าเข้าไปยังหอการค้าใบหยกอีก แต่ขณะเดียวกันการผงาดขึ้นมาของสำนักหอการค้าใบหยกนั้นทำให้ผู้คนพยายามที่จะหาทางเข้าร่วมกับหอการค้าใบหยกไม่ก็อาศัยอยู่ในเมืองหลิงเฉิงโดยเลี่ยงที่จะไม่สร้างปัญหาให้กับเมือง เหล่าคนฉลาดบางคนจากภูมิภาคตะวันตกเฉียงใต้ก็ฉวยโอกาสนี้เข้าหาหอการค้าใบหยกเพื่อขอความช่วยเหลือ ซึ่งทางหอการค้าใบหยกเองก็ยอมรับฟังโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆ และส่งคนติดตามพวกเขาไปบูรณะเขตภูมิภาคตะวันตกเฉียงใต้ บรรยากาศความวุ่นวายในเมืองหอลิงเฉิงที่เคยมีก็ได้หายไปโดยสิ้นเชิงเหลือเพียงแต่ความรุ่งเรืองให้เห็น ยิ่งไปกว่านั้นเมื่อข่าวการล่มสลายของสำนักทันสวรรค์กระจายออกไปทั่วเขตภูมิภาคตะวันตกเฉียงใต้และแผ่นดินชางหลางต่างตกอยู่ในความเงียบงันผู้คนส่วนใหญ่ต่างไม่เชื่อว่าสำนักทันสวรรค์ที่กุมอำนาจมานานบนแผ่นดินชางหลางจะถูกโค่นล้มด้วยน้ำมือของเย่เย่บ้างถึงกับหัวเราะเยาะออกมาเพราะไม่เชื่อในข่าวที่ได้ยินนั้น แต่ทว่ายิ่งรายละเอียดข่าวสารนั้นได้แพร่กระจายออกมาจากเมืองหลิงเฉิงมากขึ้นเรื่อยๆและเรื่องที่เขาเสวียนคงซานพังลงนั้นได้รับการพิสูจน์ว่าเป็นเรื่องจริงบรรยากาศผืนแผ่นดินชางหลางก็ร้อนระอุขึ้นมาอีกพักใหญ่ๆเหล่าประมุขของกองกำลังใหญ่ๆก็ได้พากันทยอยมาที่เมืองหลิงเฉิงเพื่อที่จะเข้าพบผู้นำหอการค้าใบหยกโดยเร็วที่สุดเพื่อผูกมิตรผู้นำคนใหม่ของแผ่นดินชางหลางแม้แต่กองกำลังใหญ่ๆที่มีชื่อเสียงไปทั่วทั้งแผ่นดินชางหลางต่างก็ประกาศตัวสวามิภักดิ์ต่อหอการค้าใบหยกและอาสาที่จะกลายมาเป็นกองทัพขนาดย่อมของหอการค้าใบหยกทำให้กลายเป็นจุดสนใจของทั่วแผ่นดินชางหลางอีกครั้ง การตั้งแง่กับประมุขอารามวิถีสวรรค์และเหล่ากองทัพอี้เหรินที่เคยมีในสมัยของสำนักทันสวรรค์นั้นก็ได้หายไปด้วยก่อนหน้านี้คนจากกองทัพอี้เหรินที่ถูกตราหน้าว่าเป็นกบฏนั้นกลายเป็นที่รู้จักกันในนามของกบฏผู้กล้าแข็งข้อกับสำนักทันสวรรค์ ส่วนเย่เย่ที่เป็นนับถือของเหล่ากองทัพอี้เหรินและเป็นประมุขอารามวิถีสวรรค์คนใหม่ที่ได้รับสืบทอดอารามวิถีสวรรค์มานั้นก็ได้กลายเป็นที่ยอมรับกันในฐานะผู้นำของแผ่นดินชางหลางกองกำลังนับไม่ถ้วนที่อยากจะร่วมกับกองทัพอี้เหรินหรืออยากจะได้รับความสนใจจากหอการค้าใบหยกล้วนแล้วแต่ไม่ลังเลที่จะแสดงความนับถือต่อเย่เย่อย่างเทิดทูน ชื่อเสียงเรียงนามของเย่เย่เป็นที่รู้จักไปทั่วทุกซอกทุกมุมของจักรวรรดิชางหลางไปพักหนึ่งแม้แต่สุดขอบชายแดนของแผ่นดินก็ไม่มีใครไม่รู้จักนามของเย่เย่ เจ้าฉินและคนอื่นๆก็ได้มารวมตัวกันครั้งแรกหลังจากการล่มสลายของสำนักทันสวรรค์ในห้องโถงของหอการค้าใบหยกแต่ละคนต่าง ถกเถียงกันเรื่องอนาคตอย่างจริงจัง ฮ่องเต้องค์ใหม่ในที่สุดก็ร้อนพ้นภัยพิบัติไปได้ นับเป็นพรจากฟ้าแก่พวกเราที่ได้อาศัยอยู่ในจักรวรรดิใหม่แห่งนี้ พวกเราควรขยายรากฐานอำนาจของเราออกไปภายใต้ชื่อหอการค้าใบหยกและรวมเอาราชอาณาจักรชางหลางให้เป็นหนึ่งเดียว จางหวาอวินผู้บัญชาการกองทัพเทพมังกรก็ได้เสนอให้เจ้าฉิน อาศัยจังหวะนี้รวบรวมกองกำลังขึ้นใหม่ และเข้าควบคุมเอเดอซูโอของราชวงศ์ชางหลางเพื่อที่จะกุมอำนาจของแผ่นดินชางหลางให้ได้ โดยเร็วที่สุด แต่ทว่าหลังกล่าวจบทั้งห้องถูกปกคลุมด้วยความเงียบ แม้แต่เจ้าฉินเองก็ยังลังเลที่จะทำตามคำแนะนำของจางหวาอวน